สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับนางแม ชาแนลนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะตัวเลขที่ทางช่องจะนำมาฝากวันนี้เป็นตัวเลขฝันต่องวดตัวเลขแม่นๆที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลขอบคุณเจ้าของความฝันทางช่องขออนุญาตนำตัวเลขที่ท่านฝันมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลที่ท่านผู้ฝันแบ่งปันมาค่ะ เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ วันนี้ทางช่องรวบรวมแปดความฝันแปดตัวเลขนำโชคมาฝากท่านผู้ชมนะคะเป็นฝันต่องวดแม่นๆซึ่งทางช่องจะไม่ได้แปลตัวเลขเพิ่มเติมเลยค่ะ สำหรับฝันแรกค่ะฝันเห็นตัวเลขที่ฝาเครื่องดื่ม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง และหนึ่งสอง ความฝันที่สองนะคะฝันว่าหลานบอกเลขเก้าเจ็ด ที่แปลกก็คือหลานหกเดือนนะคะ ฝันที่สามค่ะฝันเห็นเลขลอยมา เก้าเก้าหนึ่ง และ ศูนย์เก้าหนึ่ง ฝันที่สี่นะคะฝันเห็นตัวเลขหกห้า ฝันต่อมาค่ะฝันเห็นตัวเลขห้าศูนย์หนึ่ง ตัวเลขสีแดงขอบเหลืองนะคะ ฝันต่อมาค่ะฝันว่าเลขออกหนึ่งหนึ่งแปดห้า ฝันต่อมานะคะฝันเห็นตัวเลข สามเก้าศูนย์ ทับ ศูนย์สามสาม ความฝันสุดท้ายและตัวเลขสุดท้ายที่ทางช่องจะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ท่านฝันเห็นตัวเลขที่พานดอกไม้นะคะห้าแปด สำหรับตัวเลขจากความฝันที่ทางช่องนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ หวังว่าจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ฝันต่องวดแม่นๆค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะทางช่องถึงจะนำความฝันและแปลตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีไปกับตัวเลขที่ท่านผู้ฝันแบ่งปันค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะหวังว่าตัวเลขที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้จะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ ทางช่องขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คิดหวังสิ่งใดชอบตัวเลขไหนก็ขอให้เป็นรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ทางช่องขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ทางช่องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ